แม่ครูอาจารย์แล้วก็ คณะสงฆ์ก็ วันนี้เป็นวันพระแรม15ค่ำจะเป็นเดือน6สิ้นเดือน6นะจะเริ่มเข้าเดือน7ก็วันนี้พระอาตมามาเมื่อวันที่16ก็มางาน ครบรอบ1ปีของโยมแม่โยมทองเวชนะ ก็ทำให้เมื่อวานวันที่18ก็แป๊บๆเดียวก็ผ่านไปแล้ว1ปีนะ อาตมาก็อยู่ที่นู่นก็ ระลึกถึงอยู่เพราะว่า เราก็เดินผ่านที่พักของแกทุกวัน ก็มีความระลึกถึง แต่ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ของพวกเราทุกคน ก็จะต้องมีการ พลัดพรากจากกันเป็นเรื่องปกติเพราะว่า คนเราเกิดมาแล้วก็ต้อง แก่เจ็บตายเหมือนกันทุกคน เกิดมาเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายมีลูกมีหลานมีเหลน ถึงเวลาแล้วก็ต้องจากกันไป เหมือน ที่เขาเปรียบเหมือนเป็นโรงละครโรงใหญ่นี่แหละ ถึงเวลาแล้วก็ต้องจากกันไปเกิดมาก็พบปะ กัน ก็ความระลึกถึงก็เป็นเรื่องธรรมดานะเราก็มีความระลึกถึงอยู่ทีนี้เราก็อย่าไป เสียใจอะไรมากมาย เพราะเป็นกฎของธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนชีวิตของเราสมัยเด็กสมัยก่อนก็เป็นเด็กเป็นเล็กยังตัวเล็กๆพ่อแม่ก็เลี้ยงเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาว มีครอบครัวแต่งงาน แล้วก็เป็น ปู่ย่าตายาย ความแก่ชราก็เข้าครอบงำ เมื่อความแก่ชราเข้าครอบงำความตายก็มาถึง นี่ก็เป็นวัฏจักรวัฏสงสาร ของมนุษย์เรา ทางที่จะพ้นจาก ความเกิดความแก่ความเจ็บตายก็นี่แหละมีแต่ทางที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้นี่แหละ อริยมรรคมีองค์แปด เหมือนที่เราได้มา สมาทานศีลการรักษาศีล8ศีล5อันนี้ก็เป็น เครื่องมือในการที่จะ เข้าถึงความแห่งการพ้นจากทุกข์ ถ้าเรามีความตั้งใจ แล้วก็มีความศรัทธา เราก็พยายามประพฤติปฏิบัติให้บ่อยๆ ให้มันเข้าถึงจิตถึงใจ และเราก็ จะมีโอกาสที่จะ เข้าสู่ ทางแห่งพ้นจากทุกข์ได้ แต่ถ้าเราทำสักแต่ว่าทำไป แค่นั้นเองมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามให้ถึงจิตถึงใจศีลเราก็ต้องพยายามรักษา ศีล5ศีล8ศีลอุโบสถวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ตั้งสัจจะเอาไว้ แล้วก็พยายามรักษาอย่าไปล่วงละเมิด อย่างศีลห้าถ้ากลับไปบ้านแล้วก็ มันก็สิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือนที่วัดนะเนาะแต่ว่า เราก็พยายามใช้สติระลึกถึงศีลที่เราได้สมาทานไป สำรวมกายวาจาใจ อันนี้ก็จะเป็นกุศล ทางแห่งบุญแห่งกุศลก็มี10อย่าง กุศลธรรมบท10ประการกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับเป็น หนทางแห่งการสร้างบุญและกุศล ข้อที่1กายกรรม3ก็คือการที่เรา ไม่ไปทำผู้ที่ มีชีวิตหรือสัตว์อื่นให้ตกล่วงไป คือไม่ไปฆ่าไปทำร้ายเขานี่แหละ กายกรรมข้อที่2ก็คือ การไม่ไปเอาของที่เขาไม่ได้อนุญาต ไม่ไปขโมยของเขานี่แหละ ข้อที่3ก็คือการ ไม่ไปล่วงละเมิดบุตรภรรยาของผู้อื่นโดยที่เขาไม่ได้เต็มใจอะไรอย่างนี้ เนี่ยกายกรรม3อันนี้อาตมาขอยกเรื่องข้อที่3สักนิดนึง เมื่อสัก เกือบเดือนได้ก็มีโยมคนหนึ่งก็ ไปหาอาตมาที่ภาชีนะ ก็เขาเป็น ทำงานอยู่สภากาชาดแล้วก็เคยมา2 ครั้งแล้วแหละที่วัดแต่ก็ ไม่ได้เจออาตมา ก็ เจอพระองค์อื่นแต่วันนั้นพอดีอาตมาอยู่ที่ศาลาจางเขาก็เข้ามาแล้วก็ ขอ ฟังธรรมะ เพราะรู้สึกว่าจะ มีเรื่องทุกข์ใจอย่างมากสังเกตดูนะพูดไปก็น้ำตาเขาก็ไหล อาตมาก็เลยเอ๊ะโยมมีอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกว่า โยมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนึง เขาก็ดูแล้วว่าจะไม่หน่อยนะคือศีลข้อที่3เนี่ย เขาไปละเมิดคือเป็นความคิดนะแต่อาตมาก็ไม่รู้ว่า เขาจะไปไกลกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่ได้ถาม ก็เขาบอกว่า โยมไป หลงชอบสามีของเขา สามีของภรรยาผู้อื่นนี่ แล้วก็ โยมตัดใจไม่ได้จะทำยังไงดี อาตมาก็เลย แต่อย่างนี้ก็ต้องคุยกันนานก็เลย ให้ มานั่งคุยกัน ก็อธิบายสิ่งต่างๆ คือข้อศีลข้อที่3เนี่ยเป็นสิ่งที่ ชาวโลกก็ติเตียนแล้วก็ผิดศีลด้วย ทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยผิดหมดเลยนะโยม แล้วโยมจะทำยังไงอาตมาก็บอกโยมก็ต้องพยายามถอยออกมาจากผู้ชายคนนั้น คือพยายามไม่พบปะแล้วก็ ท่านจิตใจก็พยายามไม่ระลึกถึง ความจริงโยมคนนี้เป็นทำงานสูงอยู่นะเป็น ผู้บริหารฝ่ายบริหารของสภากาชาดไทย ในกรุงเทพ ก็มีหน้าที่การงานสูงอยู่แต่ความรู้สึกนึกคิดต่างๆก็ยัง เป็นทาสของตัณหาอยู่นั่นคือในสังคมโลกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆที่มันเข้ามากระทบถ้าเราไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรอง มันก็จะหลงมืดมืดบอดไปทำให้ ตาบอดความรักทำให้ตาบอดที่เขาพูดกันเนี่ย อาตมาก็เลย พยายามให้เขาถอนความรู้สึกตรงนั้นคือให้คิดว่า เป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมโลกกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน ความคิดในเรื่องความใคร่ความรักต่างๆมันต้องพยายามตัดให้ได้ เขาก็บอกอาจารย์ เจ็บมันเจ็บมันก็ว่ามันเจ็บบอกโอ้ละมันเข้าใจอาตมาก็เคยเป็นอยู่ เจ็บมันต้องเจ็บต้องทนแหละ ก็ อาตมาก็ไม่รู้ว่าโยมไป กันถึงขนาดไหนแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรตรงนี้แต่เขาก็บอกว่าเขา ทำใจยาก อาตมาก็เลยถ้าอย่างนั้นก็ให้เข้ามาวัดบ่อยๆก็มาศึกษาฟังธรรมะบ่อยๆก็ยกตัวอย่างต่างๆให้เขาฟัง การที่เราผิดศีลข้อที่3เนี่ยมันทำให้การงานเนี่ยตกต่ำมันจะไม่มีความรุ่งเรืองเจริญอะไรหรอก มันก็แค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบ แต่โยมอาจจะไปฝังลึกมันก็เลย จะเจ็บมากนะความรักเนี่ย เป็นเครื่องที่ ความรักก็คือความทุกข์นั่นแหละเนาะ สุขก็มีบ้างอาจจะ ปะปนกันไป แต่ความทุกข์นี่มีเยอะอย่างใน ปัจจุบันนี้ก็คนผิดศีลข้อที่3เนี่ยเยอะ ฆ่ากันตายก็มีเยอะแยะอย่างที่เป็นข่าวกันเนี่ย อาตมาก็ยกตัวอย่างให้ฟังดูข่าวที่เนี่ย เป็นชู้เขาแล้วก็โดนเขาฆ่าตาย ทำร้ายกันทะเลาะเบาะแว้งกันหึงหวงกัน มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยเนี่ย อาตมาก็อธิบายให้เขาฟังแล้วก็ ให้หนังสือสวดมนต์เข้าไปเล่มหนึ่ง ให้เขาไปสวดมนต์บ่อยๆพยายามสวดมนต์บ่อยๆแล้วก็ พยายามใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็ถอนตัว ถอนจิตถอนใจให้ออกจากตรงนั้น เพราะมันจะทำให้เราเสียชื่อเสียเสียง การงานเราก็สูงอยู่แต่เรามาเสียตรงนี้เนี่ยไปรักชอบสามีของผู้อื่นเนี่ยมันผิด ตายไปก็ตกนรกด้วย เพราะฉะนั้น เราควรจะถอนใจอาตมาก็พูดในทำนองนี้แหละ แล้วก็สักพักใหญ่ๆคือพูดเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ก็นั่งคุยกันจนกระทั่งเขาก็มีความคลายแล้วก็สบายใจ ก็กลับไปเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มาอีกเหมือนกัน ก็มีอาจารย์สมชายท่านก็พูดอะไรๆให้ฟัง ก็รู้สึกเบาขึ้น อาตมาก็บอกถ้ามีเวลาก็เข้ามาที่วัดนี่นะมีอะไรก็ถามพระอะไรต่ออะไรได้ปรึกษาหารือได้ เพราะพวกเราชาวโลกก็จะต้องประสบกับความทุกข์ ต่างๆมากมายมหาศาล เราไม่รู้เท่าทันหลงในรูปในรสในกลิ่นในเสียง มันทำให้เรา เกิดความดีใจเสียใจควบคู่กันไปแล้วก็ไปยึดติดคนไหนที่เป็นความทุกข์แล้วก็ไม่เอาจะเอาแต่ความสุขซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ โลกธรรมแปด เราต้องอยู่ในตัวนี้มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ คลุกเคล้ากันไป อันนี้ก็ถ้าเราสังเกตดู เราจะเจอแต่เรื่องแต่สิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น ไม่มีใครหนีพ้นแม้แต่พระองค์ ก็ โดนเขาด่าเขาว่าโดนเขาไล่ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเก่านะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะสรรเสริญนินทานี่ความสุขความทุกข์เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วมันก็ต้องเจอนะแต่ทำยังไง เราถึงจะวางความสุขความทุกข์ได้คือ การไม่ยินดียินร้ายในสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเราก็จะชอบมองหาแต่สิ่งดีๆอะไรไม่ดีก็ไม่มอง อันนี้ก็เราพิจารณาให้เป็นกลางๆทำใจเป็นกลางๆก็จะไม่ทุกข์มาก เวลาทุกข์ก็อย่าทุกข์มากเวลาสุขก็อย่าสุขมาก ให้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยง หลักของพระพุทธเจ้าก็คือ อนิจจังนี้เองสุดท้าย ว่าเราเจออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้ไปยึดมั่นมั่นหมายอะไรของมันเท่าไหร่ ให้คิดว่ามันไม่แน่อาจจะแปรเปลี่ยนไปก็ได้หลวงปู่ชาก็บอกว่ามันไม่แน่นะเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน สิ่งไหนที่เราสมหวังก็ต้องคิดว่าไม่แน่ไว้ก่อน อาจจะผิดหวังก็ได้ต่อไปข้างหน้า อันนี้ก็ อาตมาก็กล่าวถึงสิ่งข้อที่3ที่ กายกรรม3นะข้อที่3ที่ได้ไปเจอมาว่าโยมเขามา ปรารภหรือมาปรับทุกข์ให้ฟังนี่แหละ ว่ากายกรรม4ก็คือการไม่พูดโกหกพูดแต่เรื่องจริง มีคนที่มีสัจจะพูดแต่เรื่องจริงไม่พูดเรื่องโกหกพกเพ้อต่างๆนี่เป็นคนที่เชื่อถือได้ในสังคมเขาก็ยอมรับ การไม่พูดส่อเสียดการไม่พูดส่อเสียดก็คือการไม่ไป เอาคำโน้นบอกคำนี้เอาคำนี้บอกคำนั้นทำให้เขาแตกแยกกัน แทนที่จะทำให้เขาสามัคคีกันรักกันไปยุแยงเขาทำให้เขาเกิดแตกแยกกัน การพูดเพ้อเจ้อพูดสิ่งที่ไร้สาระที่ไม่เป็นจริง อันนี้ก็ข้อที่3แล้วก็การพูดคำหยาบเราจะเห็นว่า เราก็มาทิ้งเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้วก็หลุดไปหมดขาดสติ ด่าทอกันแต่คำหยาบมาพูดทิ่มแทงกัน อันนี้เป็น วาจาข้อที่4 มโนกรรม3ก็คือการ ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น จิตมโนกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของจิตบางทีเราไปเห็นของเขาโอ้มันสวยจิตขึ้น จิตคิดอยากได้เกิดความโลภขึ้นมาอยากได้นี่ อันนี้เราก็ควรจะละเว้น แล้วก็ มโนกรรมข้อที่3ก็คือ การพยาบาทบางทีเราก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็กลับไปบ้านแล้วก็ยังคิดยังมีความอาฆาตพยาบาท คุกรุ่นอยู่ในจิตใจทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง แล้วก็คิดแต่จะไปทำลายเขาเนี่ย อันนี้ก็เป็นมโนกรรมข้อที่2ควรแต่ยกเว้น ข้อที่3คือเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นไม่ถูกต้องอย่างพระเจ้าท่านสอนเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องบาปนี่เราก็ไม่เชื่อถือเลยอันนี้เป็นความคิดเห็นที่ผิด ควรจะเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง ทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดี ทำบุญก็ได้บุญทำบาปก็ได้บาป อันนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง ตามหลักของพระเจ้าซึ่ง มันมีอยู่แล้วในโลกนี้พระองค์ได้ทรงค้นพบเท่านั้นเองไม่ได้คิดสูตรอะไรขึ้นมาอันนี้เป็นหลัก กุศลกรรมบท10ประการ ที่อาตมาก็อยากให้ญาติโยมได้เอาไป ประพฤติปฏิบัติกันก็คือศีล5ศีล8ของเรานี่แหละ ที่เราได้รับไปเนี่ย แล้วก็พยายาม ทำสำรวมกายวาจาใจ วันพระหนึ่งก็เข้ามาวัดรับศีลจากพระไปแล้วเราก็พยายามระมัดระวัง แล้วก็จะเป็นผลดีกับตัวเจ้าของเอง คือทำให้เรามีความสะอาด สว่างแล้วก็สงบเมื่อมีการสำรวมกายสำรวมวาจา สำรวมใจ คิดแต่สิ่งที่เป็นกุศล มันก็จะเกิดเป็นกำลังแล้วก็ ทำให้เรามีจิตที่ บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนผ้าเราใส่เสื้อเราใส่เนี่ย วันวันหนึ่งก็เลอะเทอะเหงื่อใครก็ออก ถึงเวลาเราก็ไปซักซักก็จะเป็นผ้าที่ขาวสะอาด จิตใจของเราก็เหมือนกัน ก็ใช้กุศลต่างๆกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3เนี่ยชำระล้าง ให้จิตใจของเรามีความสะอาดเพิ่มพูนกำลังแห่งบุญกุศลให้มากขึ้นถึงเวลาเราตายไปสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกำลัง ติดตัวเราไปในภพต่อๆไปนี่แหละ หลักสำคัญก็คือความคิดความคิดนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ การจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ ความคิดเนี่ยเป็นอันดับแรก เราจะทำอะไรเราก็ต้องมีความคิดก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องความคิด ให้ดีความคิดถ้าเราคิดดีคิดบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นความประพฤติ ความประพฤติเราทำบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นความเคยชิน ความเคยชินเราทำบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นอุปนิสัยของเรา แล้วก็ ข้อสุดท้าย ก็คือจะเป็นอุปกรรมติดตัวเราไป ในภพต่อๆไปนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องความคิดให้มากๆคิดดีพูดดีทำดีครูบาอาจารย์ก็ได้พูดกันบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นหลัก ที่เราควรจะกระทำ คิดดีพูดดีทำดี ต้องอาศัยสติในการควบคุมการพูดการกระทำการ คิดต่างๆต้องอาศัยสติสติเป็นหลักที่สำคัญที่สุด เหมือนเรา ขับรถ ไป ตลาดไปสู่เป้าหมายไปโรงพยาบาลหรือไปอำเภอหรือไปสถานีตำรวจก็แล้วแต่ จิตของเราก็คือ รถ สติของเราก็คือคนขับ เป้าหมายหนทางที่ไปก็คืออารมณ์ เมื่อเราขับรถไปบังคับรถให้วิ่งไปตามทาง เจอไฟแดงเราก็หยุด พอพ้นไฟแดงแล้วก็ไปถึงเป้าหมายประคับประคองไปเหมือนกันจิตของเราก็เหมือนกัน ต้องมีสติควบคุม เวลาเรา มีความรู้สึกนึกคิดจิตมันคิดอะไรก็แล้วแต่ เราก็ใช้สติควบคุม ให้มันอยู่ในแนวทางของบุญของกุศล ในการที่เราจะ ไม่ไปล่วงละเมิด คนอื่นแล้วก็ไม่ไปทำบาปทำสิ่งที่เขา ไม่พอใจ อันนี้ก็ เป็นหลักเพราะฉะนั้นสติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการที่จะกระทำสิ่งต่างๆให้มันถูกต้องให้มันดีงาม มันอย่างศีลที่เราได้สมาทานไปก็เหมือนเนี่ยถ้ามีสติควบคุมแล้วอาตมาคิดว่ารับรอง โยมจะต้อง ได้ดีแน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนล้อรถ รถวิ่งไปลอยรถก็ตามไปด้วยบุญกุศลที่เราทำ ก็เหมือนกันแล้วก็ติดตัวเราไป อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรง สั่งสอนชี้แนะเอาไว้และครูบาอาจารย์ต่างๆก็ชี้แนะกัน ก็ เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าพวกเราคงจะ ขวนขวายในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลกัน เพราะที่นี่ก็รู้สึกว่ามีโยมมาถึงออกพรรษาแล้วก็ยังมีโยมมาหลายคนที่โน่นที่ภาชีก็ ออกพรรษาแล้วก็มีไม่กี่คนละ10 คน12 คน อันนี้ประมาณนี้ช่วงในพรรษาก็30 20ก็อนุก็ไม่มากเท่าไหร่ที่นี่จะมีคนเยอะ อาจารย์นั้นก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่อาตมา บวชเมื่อปี2520ก็หลายปีอยู่กุฏิที่อาตมาเคยพักอยู่ก็ยังอยู่อยู่วันนี้ทั้งตอนนี้ก็พักที่กุฏิที่เคยเมื่อบวชมาอายุ20นี่แหละ ก็อาจารย์ท่านก็ได้พูดธรรมะให้ญาติโยมได้ฟังกัน มากมายหลาย ปี ก็ อยากให้พวกเรา สำรวจตัวเจ้าของเองว่าเราได้ทำ ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้ชี้แนะกันขนาดไหน แล้วก็พยายามระลึกถึงความตายให้บ่อยๆเพราะว่าความตายเป็นของเที่ยงเป็นของแน่นอนเราจะต้องเจอ สิ่งที่จะติดตัวเราไปก็นี่แหละที่อาจารย์ท่านชี้แนะต่างๆอุบายในการที่จะเข้าถึงธรรม ในการที่จะละสิ่งที่เป็นอกุศลที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เราก็พยายามน้อมนำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอาไปปฏิบัติตามกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้จิตใจของเราคือยกระดับมากขึ้น สูงขึ้น การที่จะรับ ต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบ ความโกรธความโลภความหลงต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่ยากแต่ถ้าเรามีหลักในการประพฤติปฏิบัติที่อาจารย์ได้ชี้แนะไปเนี่ย มันก็จะเป็นกำลังทำให้เราไม่หวั่นไหว ในสิ่งที่เข้ามากระทบทางจิตใจของเรา ก็มีความเห็นถูกต้อง มีกำลังหนุนก็คือ บุญกุศลต่างๆเนี่ยที่เราได้ทำไปนี่แหละ ศีล5ศีล8เป็น อาวุธที่สำคัญในการที่จะต่อสู้กับอุปกิเลสต่างๆที่มันเข้ามาในจิตในใจของเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามขวนขวาย ไม่มีใครช่วยใครได้ ครูอาจารย์ก็ได้แต่ชี้แนะเท่านั้นเองแต่เราเป็นผู้ฟังแล้วก็ พยายามปฏิบัติตามถึงจะได้ถ้าเราฟังแล้วก็ออกจากวัดไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้ที่วัดนี้มันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไร การกระทำอะไรก็แล้วแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทำความดีทำกุศลพยายามทำต่อเนื่อง เรามาทำบุญทำทานเอาอาหารถวายพระเสร็จแล้วเราจะมาทานศีลไปออกไปแล้วก็สำรวม กายวาจาใจนึกถึงศีลที่เราได้สมาทานไปตั้งสัจจะไม่ล่วงละเมิด ก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นจิตใจมันก็จะ ไม่ไหลไปตามโลกมากมายคือมีสติในการรู้เท่าทัน เรื่องของโลกมันเป็น โลกก็คือมืดนี่แหละมันทำให้เราหลงเพลิดเพลินไป ในสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา เพราะฉะนั้นก็ให้เราพยายามสำรวม นะแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆที่เราเคยกระทำก็ให้รู้เท่าทันแล้วก็ยึดก็ยึดก็อย่าให้มากมาย พอมีสติรู้ควบคุมความยึดมั่นถือมั่นต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ เหมือนอย่าง เทศธรรมะที่อาจารย์ได้พูดไปก็คือการ ปล่อยวางสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราทำตามหน้าที่ของเรานะ ทำไร่ทำสวนก็ ไม่เป็นไรก็ผลไม้ปีนี้ไม่ค่อยดก แต่ราคาดีมันก็ไม่แน่บางคนก็เสียหายเยอะโดนลมพัดโดนพายุพัดอะไรเนี่ยเห็นว่าทุเรียนอะไรก็เสียหายเยอะแต่ว่าพอของมันน้อยราคาก็ดีเนี่ยตอนนี้ก็ทุเรียนก็200กว่า เนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนอะไรตอนแรกเราก็โอ้เสียใจ ทุกข์ใจทุเรียน อาจจะราคาไม่ดีหรือว่าเสียหายเยอะแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นมาเนี่ยโลกก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่แน่ไม่นอนอะไรเงาะของเราก็เหมือนกันอาตมาก็เคยทำสวนเงาะก็เป็นทุกข์โอ้ปีนี้เงาะไม่ค่อยติด ทุกๆสวนเราเป็นเหมือนกันหมดอ้าวแต่พอถึงเวลาส่งขายอ้าวราคาดี เงาะน้อยแต่ราคาดีเงาะมาก ก็ราคาถูกเขาบอกว่าเขียวแพงแดงถูกนี่แหละ สมัยอาตมาทำสวนอยู่เนี่ย ก็ประสบกับสิ่งเหล่านี้มาเยอะก็ เรามองย้อนกลับไปแล้วก็โอ้มันเป็นอย่างนี้เองโลก ก็ทางนี้เอง เดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็แพง เป็นเรื่องปกติ ตามเหตุตามปัจจัยของเขาเราไม่สามารถที่จะบังคับได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ เราไปบอกให้มัน ตกเต็มต้นได้ไหมไม่ได้ละเราก็ได้แต่สร้างเหตุสร้างปัจจัยรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ฉีดยา แต่ ธรรมชาติ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นเรารู้เท่าทันแล้วก็ พยายามปล่อยวางอย่าไปยึดมั่นถือมั่นทำตามหน้าที่ของเรา ทำสวนก็ทำตามหน้าที่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเขาจะดกหรือไม่ดกราคาดีไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่ ดีก็ดีไม่ดีเราก็ดีเหมือนกัน คนเราถ้าไม่มีหนี้มีสิน มันก็คงจะไม่เดือดร้อนกันเท่าไหร่ อันนี้ก็พูดถึงธรรมชาติแถวนี้ก็จะเป็นชาวไร่ชาวสวนกันส่วนมาก ก็บางคนก็ยัง ลุ่มหลงอยู่เหมือนกันโอ้ปีนี้ทุเรียนดีเกิดความโลภขึ้นมาไป ดาวรถออกมาติดหนี้ติดสินเขาปรากฏว่าเดี๋ยวก็ทุเรียน โดนพายุพัด เสียหายเป็นทุกข์อีกเนี่ยมันกลับไปกลับมาอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ ทำใน ที่เรามีกำลังแต่พอดีพอดีอย่าไปทำเกินกำลัง มันก็จะเป็นทุกข์โลกก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติ ความไม่แน่นอน เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำความเข้าใจกับธรรมชาติรอบๆตัวเรา แล้วก็ เน้นทางด้านจิตใจ ทำยังไงให้จิตใจเราไม่เศร้าหมอง ไม่โกรธไม่โลภไม่หลงในสิ่งต่างๆที่มันเข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรา ถ้าเราไปหลงเพลิดเพลินมันก็เราจะทำให้กินเป็นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเรารู้เท่าทันโอ้มันไม่แน่หรอกเดี๋ยวมันก็แปรเปลี่ยนไป ดีก็ดีไม่นานไม่ดีก็ไม่ดีไม่นานเหมือนกันเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปนี่แหละเพราะฉะนั้นก็พยายามสำรวมกายวาจาใจในการที่จะใช้ปัญญาพิจารณา ใช้สติปัญญานะพิจารณาในการกระทำแต่ละวันแต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละนาทีให้ละเอียดกันไปอีกนะอาตมาก็พูดนี่ก็ต้องสอนตัวเจ้าของเหมือนกันเพราะว่าตัวเจ้าของก็ยัง มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเหมือนกันแล้วก็พยายาม ลดละนี่แหละอาตมาบวชมา ปีนี้ก็ปีที่10พรรษาที่18บวชมาปี2547ก็18พรรษาที่ผ่านมา ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเท่าไหร่แล้วก็ยังเป็น พระธรรมดาธรรมดานี่เองแต่นี้เราอยู่ที่นู่นก็ มันต้องรับผิดชอบ งานเยอะแล้วก็เป็นวัดที่สร้างใหม่ ก็เลยต้องทุ่มเทกับทางโน้นเยอะหน่อย แต่เราก็พยายามควบคุมตัวเจ้าของนี่แหละและจิตใจแล้วก็จะไม่ไปหลงเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น แต่พื้นฐานเราก็เคยทำไร่ทำสวนมาก่อนนะเนาะปลูกต้นไม้อะไรรดน้ำอะไรแล้วก็ ทำไปนี่แหละทำตามหน้าที่ ก็ อยากจะขอ เตือนพวกเรา ว่า พระเจ้าทรงตรัสไว้อเชวกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสเว ความเพียร เป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องเพียรละบาปที่เกิดในจิตใจของเราเนี่ย ละสิ่งที่เป็นอกุศลต่างๆที่มันเกิดขึ้นความโลภความโกรธความหลง ตัวใหญ่ๆเนี่ยก็พยายามละ ไม่ใช่ว่าเราทำบุญอย่างเดียวเราต้องละบาปด้วย ถึงจะได้ดีมากขึ้นเหมือนเราตักน้ำใส่โอ่งนะโอ่งมันรั่วตักอะไรมันจะเต็ม เราต้องพยายามละบาปแล้วก็สร้างบุญกุศล อยู่ที่บ้านแล้วก็พยายาม ทำให้บ้านเป็นวัดคือความรู้สึกต่างๆเหมือนเรามาวัด สิ่งแวดล้อมก็จะต่างกันแต่ที่เราก็พยายาม น้อมจิตน้อมใจถึงพระเจ้าให้บ่อยๆ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็จะทำให้เรา มีจิตเป็นกุศลนะ อาตมาก็ กล่าวมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอบุญกุศลต่างๆที่ญาติโยมได้ทำมา จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมได้เข้าถึงธรรมกันทุกท่าน ทุกๆคนเทอญ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต